เล่าข่าวเช้านี้ สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ วันนี้ศุกร์ที่ สามสิบเอ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด แล้วนะคะ เราจะมาอัปเดตการช่วยเหลือเยียวยาสำหรับผู้ประสบอุทกภัยในช่วงฤดูฝนปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ครัวเรือนละ เก้าพัน บาทที่จะได้รับนะคะ เป็นการอัปเดตจากเพจ Facebook กองช่วยเหลือผู้ประสบภัยกรมปภ.นะคะ ได้อัปเดตการจ่ายเงินช่วยเหลือผู้ประสบอุทกภัยในช่วงฤดูฝนปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ครัวเรือนละ เก้าพัน บาท ลงทะเบียนจำนวนทั้งสิ้นนะคะ สองแสนห้าหมื่นสี่พันสามร้อยหกสิบ ครัวเรือน ผ่านกชพจ.จำนวนทั้งสิ้น แปดหมื่นแปดร้อย เจ็ดสิบแปด ครัวเรือน ส่งธนาคารออมสินแล้วจำนวนทั้งสิ้นนะคะ แปดหมื่นเจ็ดร้อยเก้าสิบหก ครัวเรือน โดยการโอนเงินครั้งที่หนึ่งนะคะ จังหวัดปทุมธานี ชัยนาท จันทบุรี พระนครศรีอยุธยา ตราด สิงห์บุรี อ่างทอง เลย พิจิตร เพชรบูรณ์ สมุทรปราการ และจังหวัดสระแก้ว โดยจะโอนในวันที่ สาม พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด จำนวน หกหมื่นแปดพันเก้าสิบสี่ ครัวเรือน การโอนเงินครั้งที่สอง มีพิจิตร พระนครศรีอยุธยา ในวันที่ สี่ พฤศจิกายนนะคะ จำนวน หนึ่งหมื่นสองพันเจ็ดร้อยสอง ครัวเรือน เป็นข้อมูลณวันที่ สามสิบ ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะคะ โดยทั้งหมดอยู่ระหว่างรอการโอน แปดหมื่นเจ็ดร้อยเก้าสิบหก ครัวเรือน อย่าลืมนะคะ โอนครั้งที่หนึ่ง สาม พฤศจิกายน โอนครั้งที่สอง สี่ พฤศจิกายนนี้ ผู้ที่อยู่ในจังหวัดดังกล่าวก็รอเช็คเงินโอนเข้าบัญชีนะคะ อัปเดตศุกร์ที่ สามสิบเอ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด สำหรับการจ่ายเงินช่วยเหลือผู้ประสบอุทกภัยในช่วงฤดูฝน ปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ตามมติคณะรัฐมนตรีเมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะคะ